แล้วนี่ครับเราอยู่กับ Yamaha MT-09 ซึ่งมากับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดอย่าง Y-AMT และเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดว่ามันมีอะไรใหม่บ้างครับ ตามมาครับ
ตัวนี้นะครับ เราจะขับขี่ในโหมด MT ก่อนนะครับ ซึ่งโหมด MT นะครับ เราสามารถที่จะเข้าเป็นเขาเรียกอะไร Paddle Shift นะครับ อย่างที่พี่หมูบอกคือการเข้าเกียร์นะครับ up down อยู่ที่
อุ้ยขี่เสร็จแล้วต้องบอกว่ามันเป็นรถที่แบบ มันฉลาดมากนะระบบ Y-AMT นะคือเป็นเกียร์ออโต้เลยเข้าง่ายๆ กดปึ๊กปึ๊กปึ๊กหรือจะปรับเป็นแบบออโต้ก็ได้อุ้ย เฮ้ยขี่สนุกสบายสบายแน่นอนแบบนี้ โหเรียบร้อยนะครับกับการทดสอบระบบ Y-AMT ของ Yamaha ต้องบอกว่ามันฉลาดมาก ๆ เลยครับ เมื่อกี้ลองโหมดแรกนะครับ เป็นโหมด AT โหมดออโต้ปล่อยไปเลย บิดไปเลยปื๊ดมือซ้ายนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย มันก็ต่อเกียร์ให้ตื้อตื้อเหมือนอารมณ์เราขับขี่รถยนต์เนี่ยเกียร์ automatic แล้วเมื่อไหร่ครับที่เราปรับมาเป็นโหมด MT เราสามารถ shift เกียร์เองได้ อารมณ์เหมือนแบบเกียร์ paddle shift เลย จะเพิ่มจะลดทำได้หมดแล้วเมื่อกี้แอบปิด traction ครับ เกียร์หนึ่งเนี่ย เปิดเนี่ยกระแทกปึ้งหน้าลอยเลย คืออารมณ์เนี่ยไม่ต่างกับรถมีคลัตช์ปกติ แต่ว่าคุณจะขี่ง่ายมาก มันง่ายจริง ๆ ครับ แล้วก็ฉลาดมาก ถือเป็นอีกหนึ่งระบบที่ทาง Yamaha เนี่ยคิดค้นออกมา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงความสนุกความดุดัน โดยที่ไม่ต้องไปพะวงว่ามือจะต้องเหนี่ยวคลัตช์ขาต้องเข้าเกียร์ จะให้มีสมาธิกับการบิดคันเร่ง และมองทางอย่างเดียวครับโหต้องบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่ขี่แล้วสบายจริงครับ เยี่ยม